เรามาไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะรักเลย เจออีกแล้วเธอคนเดิมที่ทำให้ใจสั่นเอาอีกแล้วก็เจออีกแล้วมาทำให้หัวปั่นทั้งที่ไม่เคยเลยใจให้ใครเข้ามาวุ่นวายทำใจฉันปวด ฉันเนี่ยนะที่คิดถึงตัวเธออยู่ทุกวันงงอยู่นะไม่เคยมีใครมาทำให้วายวัน ทำไมต้องเธอเออไม่เข้าใจแล้วต้องทำไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะจึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน เรามาไหม คนจะเธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย แย่แล้วไม่ทันละต้องทำยังไงนะ เรามาไหม รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะรักเลย
Blah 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 blah. Blow my mind, my hips, my head, but I just wanna say don't break my heart. เธอน่ะอันตรายและฉันรู้ได้ด้วยเซนส์แต่ดันเอาใจลงไปเล่นก็เป็นเซลล์แล้วสิงั้นน่ะ
แค่ต้องการทักทายเธอก็ทำนับตายจะผมเรียกครับตาย
ใครจะรับผิดชอบนะใครกันเธอผู้รับผิดไปฉันจะรับชอบเธอนะได้เปล่า
ทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน เรามาไหม คนจะเธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย
อย่าละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ
เรามาไหม รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะรักเลย แค่เธอยิ้มมามันก็ทำให้แทบตาย ช่วยหยุดน่ารักสักนาทีเธอฉันขอ และอย่าต้องรอขอฉันรักเลยได้ไหม คงจะทนไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าไม่สาระต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายละลายก็เธอมาทำให้คิดฉันจึงรู้ว่าเธอจะรัก
ค่ะก็ทีมนี้เนี่ย swag swag cool cool มาก ๆ เลยนะคะ เหมือนสมกับเป็น Gen Alpha มาก ๆ นะคะ
ครับก็ บอกเลยเลยว่าทีมเนี้ยเนี่ยไม่มีความ skibidi
Toilet
หรือเปล่า ใช่คำนี้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ Gen Alpha นะครับ ก็เรียกว่าอะไรนะ swag swag cool cool
ใช่ ศัพท์วัยรุ่นมาก